สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ เอามื้อนี้มาพ้อกับบ่าวอี๊ดเด้อครับพี่น้องมื้อนี้บ่ได้พาพี่พาน้องมากินข้าวเด้อครับ อยากกินบักส้มพี่น้องมื้อนี้เลยไปเก็บบักส้มมอ อยู่บ้านบ่าวอี๊ดกับพ่อมีต้นอยู่เด้พี่น้องมันอยู่ข้างบ่แม่นข้างดอกอยู่ใกล้ๆกับวัดป่าบ้านตาลล่ะพี่น้องมันก็ยังมีต้นบักส้มมอมีต้นบักขามป้อมพอให้ได้เก็บกินตามฤดูกาลอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็ไปเก็บมาอยากกินส้มพี่น้อง บักส้มมอ ไปเก็บเอาอยู่ต้นมาอ่ะ บัดนี้แนวกินกับบ่แม่นพริกเกลือเด้อพี่น้องแจ่วบองบางคนก็มักพริกเกลือบางคนก็มักแจ่วบองแล้วแต่แต่ว่าบ่าวอี๊ดมักแจ่วบองพี่น้องเอามาคุยกับบักส้มมอเฮานี่แหละ แก้มตะไคร้จักหน่อยพี่น้อง แจ่วบองก็ต้องมีแก้มตะไคร้นำจักหน่อย แนวแซ่บ แจ่วบองตะไคร้บักส้มมอพี่น้องบางคนก็เอาไปกินกับป่นปลาเด้พี่น้องนี่บักส้มมอนี่ มาพี่น้องมาน้ำลายไหลแล้วเว้ามา ผู้ใดน้ำลายไหลกับบ่าวอี๊ดก็มาได้อพี่น้องเด้อมากินนำกัน พูดอะเสียงกัดดังโป๊ะโป๊ะพี่น้องไม่ไม่สดสดเด้ เอ้าคุยกับแจ่วบองคำใหญ่ๆสิพี่น้อง เนี่ย ตะไคร้กินกับแบบนี้พี่น้อง เนี่ย กินตะไคร้กับ ปลาร้านัวให้เก่าพี่น้องแจ่วบองปลาร้านัวให้เก่า ต้องตุ้ยคำใหญ่ๆด้วยพี่น้องแจ่วบอง ตะไคร้ครับนั่น หม้อคักขนาดพี่น้อง สมกับอยากกินส้มอยู่ แจ่วบองต้องตุ้ยคำใหญ่ๆสิพี่น้อง บางคนเพิ่นก็มักเอาไปกินกับป่นพี่น้องบางคนก็กินกับพริกเกลือธรรมดาเลยล่ะ ตุ้ยแจ่วบองละคักไปหยัง มันก็ออกส้มๆจักหน่อยพี่น้องส้มๆฝาดๆหน่อยย่ำส้มว้าแม่งเสียบ่าวอีส้ม ว้าคักเลยพี่น้องย่ำส้มกับส้มคักเนี่ยออกส้มๆฝาดๆมักกินส้ม อ่ะ ตะไคร้แก้มพี่น้อง โอ้แซ่บขนาดพี่น้อง คุยบักแจ่วบองเผ็ดๆนะ ปลาแดกปลาร้านัวๆ สมกับอยากต้มอยู่ ตะไคร้พี่น้องแก้ม ต้องคุยคำนี้ไงเลยพี่น้องแจ่วบอง มันยังถึงใจแซ่บปะยัง ทั้งสมทั้งแซ่บทั้งฝาดนะจักหน่อย หาต้นยากเขาได้พี่น้องทุกมื้อนี่ บ้านบ่าวอียังพอมีต้นพอได้เก็บกินเนี่ยตามฤดูกาล เกือบหมดแล้วต้นมันก็ได้ทุกมื้อนี่ คักขนาดพี่น้อง ดอกไข่แก้ม มาเด้อผู้ใดน้ำไหลไหล มากินกับบ่าวอี๊ด เก็บมาเพื่ออยู่ เก็บมาเพื่อพี่เพื่อน้องอยู่มื้อนี้ เฮ้ยน่ะยำแตกโป๊ะโป๊ะมาพี่น้องมันสด ตายเอาอยู่ต้นเลยเนี่ย โอ้ เนื้อนี่สมคักเด้อพี่น้อง สมมักกินสมเนาะสมก็ต้องกินสมละ อ่ะ แจ่วบองตุ้ยเข้าไป ตุ้ยแจ่วบองเข้าไปพี่น้อง โอ้คักหลาย คืออยากกินหลายมื้อแล้วพี่น้อง บ่มีเวลาไปเก็บ ถ้าสมนี่บ่คือหมู่เด้อพี่น้องบ่าวอีด อืมยำสมนี่โอ้สมคัก ได้หากมากินสม ตะไคร้พี่น้องแก้มแก้ม ตุ้ยแจ่วบองจังไดก็ได้เนี่ยจังซี่ แก้ม กัดขาดปดเลยแซ่บ ดังโป๊ะๆพี่นี่พี่น้องกัด โอ้คัก ตุ้ยมันคักมันเพื่อพี่เพื่อน้องนู้นคำนึงสิ เบ้าหน่วยนี่พี่น้อง สมคัก สมกระแซ่บเพื่อเอาเนาะ ของคนมักกินสม อ่ะ เจ้าบองเจ้าบอง หลายหลาย พี่น้อง น้ำลายไหลน้ำเบาอีกปะ สุดๆ เก็บมาหลายๆนี่กินบ่หมดนี่นี่พี่น้องเอามาเพื่อพี่เพื่อน้องเนี่ย กินซ้ำสมอยากแล้วพี่น้องกินได้บ่หลายบักสม คลิปนี้เพื่อพี่เพื่อน้องคิดฮอดพี่น้องนี่เรียกเก็บบักส้มมากินทักทายพี่น้อง ตามความคิดถึงคิดฮอดพี่ฮอดน้องนี่ละนะ โอ้คักคักคักพี่น้องว่า เบา ขาสมเบาอีกไหม มา คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง กัดตะไคร้ให้ข้ามกันเด้อ ผมให้พี่น้องมึงกัน ฮะคักพี่น้อง นะมื้อนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมักกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้บ่าวอีทนำได้พี่น้องเด้อเพราะเป็นกำลังใจให้บ่าวอีท มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องสวัสดีครับ